จุ้ยกันเลยนะครับ กับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนจากคลาสสิกออสซิริสจำกัดครับ สวัสดีครับพี่จุ้ยครับ
สวัสดีครับเอสครับ
โอ้ยวันนี้เป็น <laughs> พูดผิดพูดถูกไปหมดเลย <laughs> เชิญพี่จุ้ยครับ
ครับผมก็วันนี้ โอ้ตลาดก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆซึมๆนะฮะเจ้าตัว
ครับ
Set 50 Future
ครับ
S50 Z24 ก็เหมือนกันนะครับวันทั้งวันเนี่ยโอ้ ต้องบอกว่าแทบจะไม่ขยับเลยนะไป high แถวที่ 925 low 918ล่าสุด 922 นะครับก็
ครับ
มีความเป็นไปได้สูงว่าจะปิดสัปดาห์ไปด้วยความ
อืม
เงียบเหงานะครับ แต่ใน time frame daily ของเราเนี่ยนะครับขา short ก็ ยังคงอยู่นะครับ
ครับ
โดยมีจุด stop loss ของเขาอยู่ที่ 934 จุด
ครับ
นะครับ ส่วน time frame 1 ชั่วโมง นะครับก็ยัง hold short เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ stop ยังขออนุญาตอยู่ที่เดิมนะฮะคือ 927 จุด
อืม
ส่วนทองคำ สำหรับทองคำนะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมานะแต่ช่วงนี้
ครับ
เราขออนุญาตใช้ time frame สั้นๆนะ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยในการ ดู กลยุทธ์ของทองคำกันนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะเน้น bias ไปทาง ฝั่ง long นะครับเพราะว่าชุดล่าสุดเนี่ยมีลักษณะของการ ยก low เกิดขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ break high แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้น้ำหนักไปทางฝั่ง
ครับ
long ทางมองขึ้นนะฮะ
ขึ้น
มองขึ้นในภาพระยะสั้นๆโดยมี stop loss ที่ 2,638 เหรียญนะส่วน
ครับ
แนวต้านทางด้านบน 2,666 สำหรับคนที่
ครับ
trading ตามกรอบ
ครับ
2666 ถึง 2680 แนวรับ 2638 2652 ซึ่ง ตัวเลข เศรษฐกิจ เราแวะไปดูตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับ มี CPI ฝรั่งเศส GDP ของ ฝรั่งเศสนะฮะ ทองไม่ย่อนะคือออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะตัวเลขแต่ว่าทองไม่ค่อยย่อ นะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวเลข การว่างงานของเยอรมันที่น้อยลงกว่าคาดด้วย นะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำนะยังอยู่บริเวณ 2,660 เหรียญ
ครับ
นะครับส่วนช่วงเย็นๆตอนประมาณสัก5 โมงเย็นตลาดปิดไปแล้วนะฮะตัวเลข CPI นะ Core CPI นะก็อาจจะทำให้ทองบวกได้เหมือนกัน สำหรับ วันนี้นะครับ ถัดจากทองคำ ไปดู silver กันนะสำหรับใครที่ไม่มี position นะอาจจะต้อง รอ เบรกนะฮะ รอเบรก30เหรียญ69 นะครับแล้วค่อย
ครับ
follow long ครับ
โอเค
ถัดมา GF10 Z24 นะครับก็ต้อง ระมัดระวังนะฮะขา long stop เนี่ย 43,400 บาท
ครับ
นะครับ นี่นะ 43,400 บาท เป็นจุด stop loss ขา long นั่นหมายความว่าใครที่จะรอ follow short ก็ต้อง รอหลุด 43,400 ก่อนครับซึ่งวันนี้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะ เงินบาทแข็งค่าครับ ถัดไปนะฮะไปดู FX Future กัน เริ่มต้นด้วยเยนบาท นะครับล่าสุด
ครับ
22.81 บาท นะฮะ ขา long stop 22.25 บาท สตางค์ นะครับก็เป็นในลักษณะของการซิกแซกขึ้นนะฮะ ตาม Dow Theory เลยแล้วก็เบรกขึ้นไปแล้ว จากเยนบาทมาดูยูโรบาทครับ ยูโรบาทอยู่ฝั่ง short stop loss 36.52 บาท ถัดจากยูโรบาทนะครับดอลลาร์บาทครับ ดอลลาร์บาทวันนี้แข็งค่านะฮะล่าสุด 34.20 บาท เราอยู่ฝั่ง short stop loss อยู่ข้างบนนะฮะ 34.77 บาท ถัดจากดอลลาร์บาทไปดูดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยนโอ้ เยนเทียบดอลลาร์นะฮะวันนี้ปรับตัวแข็งค่านะจากผลตัวเลขเมื่อเช้านี้นะฮะตัวเลข CPI ของโตเกียวเนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ฝั่ง short stop 154.98 ถัดจากดอลลาร์เยนนะครับมาดู ยูโรดอลลาร์ครับยูโรดอลลาร์ก็ค่อนข้างที่จะ วิ่งสอดคล้องไปกับ เจ้าตัว dollar index นะครับคำว่าสอดคล้องในที่นี้หมายความว่า ค่อนข้างที่จะเป็นมีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว นะครับ ยูโรดอลลาร์อยู่ฝั่ง long stop 1.0425 ส่วนบิตคอยน์นะครับ จุด stop loss ของเขานะครับ 91,930 สำหรับคนที่ ถือของอยู่ครับผม
มีถาม Ethereum เข้ามาด้วยครับ
ETH ก็ ยังถือได้ ใน Time Frame Daily เนี่ยนะครับ ให้ดูจุด stop แล้วกันนะฮะ stop ของเขาอยู่ที่ 3,349
ครับ
นะโดยภาพรวมใน Time Frame Daily ก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะฮะ ขอดู Weekly นิดนึง อ่ะ Weekly ก็ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังแนวต้านแถว 4,000 เหรียญครับผม
อืม แถวแถว4,000 เหรียญนะครับถือว่าเป็นแนวต้านของ Ethereum นะครับพี่ๆนักลงทุนครับอ่ะ
ครับ
ต่ออ่ะดูคำถามนะครับผมหรือว่าพี่จุ้ยมีอีกไหมฮะหรือว่าไปคำถามได้เลยฮะ
คำถามไปเลยก็ได้ครับ
<laughs> ตัวไหนล่ะครับเนี่ย ที่เอ็ดเวิร์ดจะสามารถถามพี่จุยได้นะฮะ <laughs> EA มาจริงหรือหลอกครับ ตามทฤษฎีไหนดี
EA เนี่ย มันอยู่ใน Single Stock อยู่ใน Stock Future
ครับ
ราคาตัว EA Z24 ปัจจุบัน 6.24 บาท
พี่ๆนักลงทุนที่ถามมาก่อนหน้า
มี
EA เอ็ดเวิร์ดเห็นนะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตัวไหนที่ถามพี่จุยได้
ก็ คือในส่วนของ future volume มัน จังหวะกระแทกของ volume เยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะชุดนี้มันอาจจะ วกกลับก็ได้เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู ตัว ราคาอ้างอิงก็คือตัว EA Spot โอ้
ครับ
ตัวนี้ volume เยอะจริงแต่ว่า ถ้าจะให้ดูดีขึ้นมันต้อง break high ที่ 6.85 บาทครับผม
ครับ
อันนี้ก็เลยเฉยๆครับ
ต้องไป อ๋อ อันไหนที่ไม่ได้อยู่ในเซ็ต50ก็คือ
Single stock ครับ
single stock
ใช่
นะฮะ
เราลองถามมาได้ก่อนฮะเดี๋ยวพี่ดูให้ครับ
อ๋อโอเค JMT ได้ไหมพี่จุ้ย
JMT มี JMT เราไป แวบ แวบไปดูเขานิดหนึ่ง JMT Series Z24 ตัว future ก็ ทำท่าว่าจะเบรกมาเหมือนกันนะขอดู นะ ราคา future ถือว่ายังเป็น discount อยู่นะ
ครับ
แต่ก็ มันเป็น last trade แต่ดูตัวแม่เขาหน่อยสิ ตัว spot นะฮะ คือ weekly เนี่ยนะฮะย่อไม่หลุด 16.30 แล้วก็ยังถือว่า ไม่ได้แย่อะไร
ครับ
นะฮะใน time frame daily เนี่ย เบรก 18.70 ก็ถือว่า น่าสนใจ นะครับ
ครับ
stop 17.10 บาทครับ
17.10 บาทนะครับ ถัดไปนะฮะไทยคมครับ
ไทยคมก็ ตัวฟิวซีรีส์ Z 12.95 บาทก็พอ พรีเมียมนิดหน่อย แต่ถ้ามองในแง่ของ ราคา underlying ของเขาเนี่ย
ครับ
ถ้าจะให้ดีนะ เขาต้องสามารถที่จะ break high ชุดเนี้ย high ชุดนี้ในที่นี้คือแถวแถว13.40ต้อง รอเขาเบรกก่อนครับ ครับ
โรเบะดีกว่านะไทยคมถัดไปนะครับบิ๊กกริมได้ไหมครับ
ปีกริม ในภาพใหญ่ชุดที่ย่อลงมาก่อนหน้านี้ 3-4 วีคเนี่ย ก็ไม่ทำโลนะ ไม่หลุด 19.60 นะครับ ใน time frame daily หลังจากที่โดนถล่มเมื่อวันที่ 26 27 นะครับ วันนี้ฟื้นกลับ แต่ข้อดีอย่างน้อยชุดที่โดนถล่มลงมาเนี่ย ไม่หลุด 19.90 ก็ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่นะฮะ แล้วก็ให้ดู stop ที่ 19.90 เนี่ยแหละครับ ครับ
990นะครับถัดไปนะ PSL ได้ไหมครับ
PSL ยังไม่ค่อยดีนะ PSL
อืม
PSL ยังให้ยังคือเขายังไม่วกกลับอ่ะ
ครับ
PSL คือถ้าจะให้ดีสำหรับ PSL อย่างน้อยตัว underlying ของเขาเนี่ยต้องยืน 7.80 บาทให้ได้ก่อน
ครับ ไปตู้
ครับ ไปตู้ BIDU ปะ
ใช่ฮะ
ไปตู้ฮ่องกง ฮ่องกงเขายังไง BAI น่าจะ BAI นะ
เอ่อ
ใช่ 9888
ครับ
ไปตู้ Time Frame Weekly ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ Time Frame Weekly นี่ยังไม่ค่อยดีแต่อย่างน้อยชุดที่หลุดลงมาชุดนี้ยังไม่ถึงขนาดหลุด
ครับ
73.70 ซึ่งเป็นโลใหญ่ของรอบล่าสุดเนี่ย
ครับ
นะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้มองดูดีนะ แต่อย่างน้อยมันยังไม่หลุดแค่นั้นเอง
ครับ
ส่วนใน Time Frame Daily เนี่ยอาจจะต้องรอเบรกนู่นเลย 84.95 ครับผม
อืม
ครับ
ไปอ่ะพอมี DR มาแล้วขออีกตัวหนึ่งแล้วกันเชียวหมี่
เสี่ยวมี่1810
ครับ
ปิด week ไม่ค่อยดี ปิด week ไม่ค่อยดีเสียวหลุด คือมันยังไม่หลุดนะฮะ 27.35 เป็นจุดหนีของ Time Frame Weekly ขอดู Daily หน่อย โอ้โห Daily ไม่ดีเลย Daily หลุดมันแล้ว
โอ้
จุดที่ไม่ควรหลุดก็คือ27.35
ครับ
ซึ่งมันมีชุดที่หลุดมาแล้วก็คือตรง rebound แล้วก็ย่อต่อ แบบนี้ก็ไม่ค่อยสวยครับผม หลุดจุด stop มาแล้วครับ
โอเคหลุด stop แล้วนะครับไปตัดสินใจกันนะพี่ๆนักลงทุนครับ อ่ะเวลาหมดแล้วนะครับผมพี่จุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
จบไปแล้วนะครับกับพี่จุ้ยนะคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุน บริษัทที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสเตรเลียจำกัดนั่นเองนะฮะเวลาเรามีจำกัดนะครับพี่ๆนักลงทุนครับ เดี๋ยวกำลังรอท่าน